เดอะตุ๊กแนะศุภชัยหลังไม่ปลื้มฟอร์มเกมดวลสิงคโปร์ เดอะตุ๊กเผยข้อผิดพลาดของศุภชัย ใจเด็ดที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขจากเกมดวลสิงคโปร์ ปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตดาวยิงทีมชาติไทยเผยถึงฟอร์มการเล่นของศุภชัย ใจเด็ดที่ยังดูแล้วขัดตาเพราะใช้วิธีการเล่นที่เคยชินกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในเกมที่บุกไปชนะทีมชาติสิงคโปร์ สามต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม สี่ นัดที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยปิยพงษ์ได้เผยผ่านทางช่องแตงโมลงปิยพงษ์ยิงว่าต้องเรียนรู้ต่อไป บางทีมีหลายลูกที่ผมเห็นแล้วมันขัดตาในการวิ่งลายศุภชัยได้รับการสนับสนุนการเล่นมาจากบุรีรัมย์จนทำให้เคยตัว เคยตัวโดยเหตุผลที่ว่าในบุรีรัมย์นั้นมีผู้เล่นที่เก่งๆหมดคุณวิ่งแค่นี้พอ พอวิ่งแค่นี้ก็ได้บอลตลอดยิงประตูได้ตลอดก็เลยเล่นแค่นี้แต่พอเล่นทีมชาติมันไม่พอคุณต้องช่วยทั้งศุภโชคและศุภณัฏฐ์มันมีอย่างอื่นอีกเพราะว่าคุณภาพของนักเตะที่อยู่ต้องช่วยกันทั้งทีมต้องสร้างระบบวิธีการและเล่นให้แตกต่างจากบุรีรัมย์เพราะบุรีรัมย์บางทีสถานการณ์นี้ไม่ได้สร้างเยอะหรอกแต่มีผู้เล่นต่างชาติสร้างให้มันก็เลยเข้าประตูง่ายแต่พอเล่นทีมชาติมายืนแบบนั้นมันไม่ได้ต้องช่วยในการดึงบอลออกไปและเปิดพื้นที่ให้คนอื่นเข้ามาซึ่งจะต้องเรียนรู้อีกต้องมีคนแนะนำ เขาไม่ได้ผิดแต่ต้องมีคนคอยบอกว่าเล่นกับทีมชาติมันคนละแบบกันถ้าเล่นคล้ายๆกับตอนที่อยู่บุรีรัมย์จะทำให้กรอบของเขามันแคบไปหน่อยเดอะตุ๊กกล่าว สำหรับทีมชาติไทยจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่จะลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนมกราคม ทำไมเพิ่งเปลี่ยน โค้ชฉ่วยเชื่อทีมชาติไทยเปลี่ยนโค้ชก็ไม่ดีขึ้นถ้าสมาคมฟุตบอลวางแผนไม่ดี โค้ชฉ่วยสมชายช่วยบุญชุมตำนานทีมชาติไทยและอดีตกุนซือ ยู สิบเก้า ปีทีมชาติไทยให้ความเห็นประเด็นทีมชาติไทยเปลี่ยนมาใช้โค้ชอิชิอิเปลี่ยนโค้ชแบบนี้เหมือนเปลี่ยนม้ากลางศึกแต่ถ้าเปลี่ยนดีก็ดีถ้าไม่ดีก็จะแย่ถ้าเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนตั้งแต่ก่อนคัดบอลโลกแต่ถามว่าเปลี่ยนแล้วทีมชาติไทยจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาไหมกาการันตีเลยว่าไม่ดีไปกว่าเดิมแน่ตอนนี้เหมือนจับแพะชนแกะต้องถามว่าแผนเราคืออะไรสมาคมฟุตบอลวางแผนมาดีก่อนหน้านี้แล้วไหมจากการเปลี่ยนแปลงกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยจากกุนซือมาโน่โพกิงมาเป็นมาซาทาดะอิชิอิก็ได้มีคนวงการฟุตบอลต่างออกมาให้ความเห็นต่างๆนานาโดยทางด้านโค้ชฉ่วยสมชายช่วยบุญชุมตำนานทีมชาติไทยและอดีตกุนซือ ยู สิบเก้า ปีทีมชาติไทยแต่ให้ความเห็นประเด็นทีมชาติไทยเปลี่ยนมาใช้โค้ชญี่ปุ่นครั้งนี้ว่า เปลี่ยนโค้ชเหมือนเปลี่ยนม้ากลางศึก ถ้าเปลี่ยนดีก็ดี ถ้าไม่ดีก็จะแย่ไปอีก เรื่องการปรับจูนโค้ชกับนักเตะ ถือว่าสำคัญ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่า ทีมงานที่จะมาทำงานร่วมด้วย ทีมจะเดินไปอย่างมีคุณภาพ ก็ขึ้นอยู่กับทีมงาน ยังไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดี โค้ชฉ่วยบอกอีกว่า ถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนตั้งแต่แรก ก่อนคัดบอลโลก จะได้ปรับจูนได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่ถามว่าฟุตบอลทีมชาติไทย จะดีกว่าเดิมแค่ไหน ผมกล้าการันตีเลยว่า ทีมชาติไทยคงไม่ดีกว่าเดิม เพราะตอนนี้เราเหมือนจับแพะชนแกะ ต้องถามว่าสมาคมฟุตบอล วางแผนมาดีแค่ไหน และสมาคมฟุตบอล มีแผนงานเพื่อพัฒนาฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างไร ต้องถามถึงจุดนี้ก่อน แต่อย่างไร ผมก็ให้กำลังใจทีมชาติไทยทุกๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำงานกันหนัก ทั้งท่านผู้จัดการทีม คุณนวลพรรณล่ำซำ หรือนักเตะและทีมงาน ก็เพื่อทำให้ทีมชาติไทย มีผลงานที่ดีขึ้น